สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเปิดดวงชะตาความรัก ราศีมังกร ประจำเดือนเมษายน 2022 นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงชะตาความรักให้คุณกันเลยว่านะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ราศีมังกรนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในเรื่องราวความรักนะคะ และชีวิตโดยรวมค่ะ Facebook Instagram นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไปให้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปพิเศษนะคะ แรนดอมทรงพลังนะคะ เยอะแยะมากมาย เนื่องจากผู้อ่านไม่ได้รับอ่านส่วนตัวดังนั้น จะสื่อสารถึงคุณนะคะ ให้ตรงตัวชัดเจนที่สุดผ่านทางหนทางอื่นๆค่ะ เอาละเรามาเปิดดวงชะตาความรักนะคะ ผ่านทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเลย ผลนี้นะคะ เดือนนี้ผู้อ่านอ่านให้แบบจัดเต็มนะ จึงเริ่มต้นจาก Tarot Card ก่อนเลย ขอเปิดดวงชะตาความรัก ราศีมังกร เอาละKing of Swords King of Swords The Magician นะคะ ว้าว Four Wands The Devil ไหนดูซิ Death โอ้ว่าด้วยเรื่องของการ transform การ move on เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวพ่ออ่านจะเลื่อนการ์ดเพื่อที่จะได้ให้เห็นกันแบบชัดๆเต็มๆนะ และ Six of Wands ใช่ในท้ายที่สุดนะคะ อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ คุณจะต้องได้รับชัยชนะแน่ๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ดวงชะตาโดยรวมในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ Energy ออกมาบอกว่าอะไรที่มัน toxic อะไรที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตนะ มีเกณฑ์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณจะทำการตัดออกให้ยุติออกให้นะคะ ใครที่จมอยู่กับความหมองเศร้ามานานนะคะ หรือว่าเริ่มนะคะที่จะก้าวข้ามผ่าน Energy ของ Toxic Relationship หมายถึงความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษนะคุณดีลกับคนที่เข้ามาแล้วเหมือนเข้ามาทำให้คุณ รู้สึกแย่ลงนะคะ ถ้าภาษาของชาวพุทธก็อาจจะเรียกว่าเข้ามานะคะ สร้างกรรมนะคะ ซึ่งกันและกันนะ แต่ผู้อ่านจะไม่ค่อยยึดมั่นถือมั่นในคำว่ากรรมเวรจากชาติปางก่อน กรรมคือการกระทำสำคัญว่าเราจะตัดกรรมนะคะของตัวเราเองหรือไม่เท่านั้นเองที่ผู้อ่านอยากจะบอกที่ผู้อ่านพยายามที่จะนำเสนอนะคะ ในหนนี้ Energy หลักเนี่ยค่อนข้างแน่ชัดแล้วล่ะว่าเป็น King of Swords นะคะ หมายความว่าอะไรที่มันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตคุณ มีเกณฑ์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะตัดสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้หลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่านะคะ King of Swords Energy หลักในอยากที่จะบอกอะไรคุณอีกบ้างนะ เอาละอู้ เห็นไหมคะ เปิดการ์ดคนละสำรับนะ แต่ออกมาเป็น Queen of Swords สาเหตุที่นะคะ Universe ตัดบางสิ่งบางอย่าง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะตัดบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิต เพื่อที่จะให้คุณได้เริ่มต้นใหม่กับ soulmate ของคุณ King และ Queen of Swords อยู่ตรงนั้นนะคะ คุณจะได้เจอ soulmate ของคุณแบบไม่คาดคิดไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ทีนี้โดดเด่นมาที่คนโสดก่อนเลย คนโสดเนี่ยใจช้ำๆมานานเป็นปีนะคะ อะไรก็ตามที่คุณ manifestation magician อยู่ตรงนี้นะคะ อะไรที่คุณอธิษฐานภาวนานะ energy หลักออกมาบอกเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ถามว่าทำไมถึงประสบความสำเร็จ คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองเยอะมากนะในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา พัฒนาตัวคุณเองเข้าอกเข้าใจชีวิตเข้าใจความรักมากยิ่งขึ้นนะ คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีพิจิกนะคะ และที่จะตามมาก็คือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูซึ่งเป็นว่าที่เนื้อคู่คู่ชีวิตที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้แล้ว ถามว่าเข้ามาทางไหนได้บ้างคะ อาจารย์สันเข้ามาผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือการเดินทางนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเรื่องชีวิตของคุณบางอย่างที่คุณเคยตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็นำพาความรักมาให้คุณด้วยสำหรับคุณคนโสดนะ คุณอาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่ช่วงเวลานี้หรือก่อนหน้านี้ถ้าได้เจอกันเนี่ย คุณใช้เวลาส่วนใหญ่คุยกันทางโซเชียลมีเดียแล้วทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดี มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงานเพราะคุณได้เจอเห็นไหมคะ 11 11 ค่ะ คุณได้เจอ soulmate แล้วก็อาจจะเป็น twin flame ก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เคยรักกันมาก่อน แล้วก็กลับมารักกันอีกครั้งในห้วงเวลาที่เหมาะสมด้วยก็เป็นไปได้นะ ทีนี้เดี๋ยวผู้อ่าน clarify date ให้ก่อนที่จะไปถึง สถานะอื่นๆนะ และที่สำคัญนะคะ ราศีพิจิกนะคะ คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ให้โชคให้ลาภคุณด้วยนะ อาจจะให้โชคในด้านการงานด้วย แล้วก็ในด้านความรักด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไหนดูซิ Hangman นะ เรียกได้ว่าอะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจบอกเลยว่าจบแล้วนะคะ คุณมีสติปัญญาเป็นเลิศเลยนะ นับจากนี้คุณทันเกมในทุกๆเรื่อง ทั้งเรื่องชีวิต การงาน การเงิน การเรียน แล้วก็ในเรื่องของความรัก คู่รัก ผู้อ่านมองรู้ว่าคุณไม่ได้รีบ แล้ว energy นี้ขึ้นมาเนี่ยคุณโสดมานานแล้วจริงๆนะ โสดแบบชนิดที่ได้ว่าคุณมีความรู้สึกว่าเอาจริงๆแล้วไม่มีใครก็ได้ ถ้าใครที่เข้ามาแล้วมันไม่ถูกใจก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครเข้ามาในชีวิต เพราะ Hangman เนี่ยเป็นที่ของการที่คิดเยอะนะคะ รอบคอบกับชีวิต มันก็เลยนำพาไปสู่อะไรคะ Six of Wands นะ การประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ แล้วก็ New Love Life New Beginning อยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันอ่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจน คนโสดบอกไปแล้วนะ มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจ ตรงสเปคด้วย ตรงตามที่คุณอธิษฐานภาวนาด้วย เร็วๆนี้นะ แบบไม่คาดฝันก็อาจจะมีการทักแชททักไลน์ ถ้าคุณเริ่มสนใจเข้าเว็บเดทเจอเร็วนะ อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ 4 เดือน แล้วก็อาจจะชัดเจนถึงขั้นที่เรียกว่ามองเห็นอนาคตร่วมกัน เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ว่าถ้าคุณได้เจอชาวราศีพิจิก หรือมีเกณฑ์ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ เอาล่ะทีนี้ Energy หลักก็มีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยนะคะ โซเมทของคุณหรือเนื้อคู่ของคุณก็อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือชาวธาตุลมในครอบครัวคนรอบข้างมีส่วนทำให้คุณได้เจอโซเมทของคุณนะคะ เอาล่ะทีนี้สถานะไม่ชัดเจนเมื่อไหร่จะชัดเจนใช่ไหม สถานะไม่ชัดเจนผู้อ่านมองดูว่า Energy มันเหมือน คุณตัดสินใจที่จะยุติความไม่ชัดเจนด้วยตัวคุณเองนะคะ แล้วคุณมีเกณฑ์การ move on และเริ่มต้นใหม่แล้วด้วย คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลม แต่มันจบแล้วนะ ทีนี้คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เพราะคุณขอไว้ว่า คุณต้องการความชัดเจน คุณต้องการคู่รัก คุณต้องการคนที่เขาต้องการที่จะมีคุณไว้ในชีวิต คุณมีเกณฑ์การ move on จากความไม่ชัดเจนนะคะ เพราะ ใครคนนั้นเนี่ย energy เป็น Four Wands มีความเป็นไปได้ว่าคู่ที่ไม่ชัดเจนอย่างนี้นะ ถ้าเป็นคู่ที่เริ่มคุยจะมีเกณฑ์การกลับมา union อีกครั้ง reunion อีกครั้งหมายถึง ถ้าในเวลานี้คุณไม่ได้คุยกันหรือเริ่มห่างๆกันไปแล้ว มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาขอความชัดเจน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณนะคะ คิดคาดหวังหรือภาวนาไว้ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีเคมีตรงกันมากๆ หรืออาจจะสลับกัน เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีเคมีตรงกันมากๆนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ หรือใดๆก็ตาม ให้อดทนรอเวลาอีกหน่อยนะคะ โฟกัสไปที่ความต้องการตัวคุณเองด้วยนะคะ หาอย่างอื่นทำหรือว่าถ้ามีใครใหม่เข้ามาก็พูดคุยหามิตรภาพดีๆได้ เพราะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะตัดสินใจเดินหน้าเร่งเกม take action ในการที่จะขอความชัดเจนขอเป็นคู่รัก แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ แต่ทีนี้เนี่ยมองเหมือนบางท่านเป็นรักระยะทางไกล ต้องใช้เวลาแล้วคุณจะต้องรอคอยที่จะต้องได้เจอตัวจริงกันก่อนนะ Energy ออกมาบอกว่าคุณจะต้องรอคอยเห็นไหมคะ Hangman เนี่ยคุณจะต้องรอคอยที่จะได้เจอนะคะในชีวิตจริงก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเลือกอีกทีหนึ่ง แต่ที่แน่ๆคุณมีเกณฑ์ได้เจอ soulmate จากคนที่คุณคุยนี่แหละนะคะ ทีนี้ถ้าคู่ไหน นะคะเขายื้อคุณไว้นานละนะคะไม่ชัดเจนสักที Energy มันออกมาบอกว่ามีการบล็อกเกิดขึ้น ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะคะ แล้วคุณมีเกณฑ์การ move on แล้วคุณได้เจอรักครั้งใหม่ ซึ่งเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกมีความสุข เพราะอะไรเหรอคะ เพราะ Energy Soulmate ขึ้นตั้ง2แท็บแน่นะคะ ตั้ง2ครั้ง นั่นหมายความว่าอะไรคะ ถ้าคุณ move on จากคนที่ทำให้คุณเสียเวลานานๆ เพราะว่า <laughs> energy toxic อยู่ตรงนี้ ตัดสินใจ move on แล้วเริ่มต้นใหม่แล้วก็ไม่ต้องรอนานแล้ว คุณได้เจอรักครั้งใหม่ได้เจอเนื้อคู่ของคุณ แน่นอนแล้วมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ Six of Wands นะคะ การสร้างครอบครัว การมั่นหมายและอนาคตร่วมกันอ่ะ ทีนี้มาถึงคู่ที่เป็นประเด็นมั่งแหมขาดไม่ได้เลย ผู้อ่านมองดูว่าคุณทั้งคู่ยังตัดกันไม่ขาดนะ story ก็ยังไม่จบดีด้วย เพราะความรู้สึก King และ Queen มันยังสื่อถึงกัน คุณทั้งคู่อธิษฐานภาวนาขอให้ได้มีโอกาสกลับมาพูดคุยคืนดีกัน โดยเฉพาะฝั่งเขาอธิษฐานหนักมากนะ เขาคิดถึงคุณมาก Four Wands เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่ได้อยู่ร่วมกันค่ะ หรือก็รู้สึกเสียดายที่แผนการในอนาคตที่วางไว้เนี่ยมันมาสะดุดหยุดลงนะคะ เพราะ คุณทั้งคู่นะคะบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ toxic กันมากๆ ความไม่เข้าใจ ความหึงหวง ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า มันทำไมมีอะไรให้คุณต้องรู้สึกสงสัย ต้องรู้สึกไม่ไว้วางใจ หรืออาจจะสลับกัน Energy คบซ้อนมีไหมไม่มีแต่เหมือนว่าคนที่คุณอยู่ด้วยเขามีเสน่ห์และมีคนพยายามเข้ามาแทรกกลางจนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดแล้วไม่ไปต่อแล้วเพราะเถียงกันเรื่องนี้เยอะเขาอาจจะไม่ได้ตัดขาดจากคนที่พยายามเข้ามานะคะวุ่นวายซึ่ง ไม่ได้ถึงขั้นที่มาเป็นมือที่3หรอกแต่เข้ามาก่อกวนทำให้ความสัมพันธ์มันไม่มีความสงบสุขคุณต้องการความสงบสุขดังนั้นแฮงแมนก็ออกมาบอกว่าคุณอาจจะไม่ได้คุยกันสักระยะหรือคุยบ้างไม่คุยบ้างนะคุณใช้เวลาส่วนใหญ่นะคะทำบุญหรือว่าโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณปรารถนานะคะและในท้ายที่สุด Four Wands และ Six Wands ออกมาบอกว่าอนาคตความรักระหว่างคุณกับเขายังไม่จบนะคะเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาหรือคุยกันแล้วด้วย มีการทำข้อตกลงกันใหม่ที่มันแฟร์ด้วยกันทั้งคู่และคุณมีความรู้สึกว่าโอเค ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่ใจคุณต้องการก็ลองดูอีกครั้งจะเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อได้แต่อาจจะต้องอดทนและใช้เวลาพอแฮงแมนอยู่ตรงนี้ก็ยืดเวลาออกไปนะไม่จำเป็นต้องรีบนะคะถ้ารีบร้อนมากและจบเร็วนะคะมันก็เหนื่อยถูกต้องไหมคะแต่อย่างที่บอกนะหนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกเลยว่าถ้าอะไรที่ไม่ใช่จะตัดทิ้งให้และคุณมีเกณฑ์จะได้เจอ new relationship ด้วยอาจจะมองดูว่า story ยังไม่จบค่ะยังมีเกณฑ์การจะไปต่อกลับมาพูดคุยนะคะปรับความเข้าใจและเดินหน้าต่อแต่ฝ่ายเขาเป็นฝ่าย take action นะคะเพราะว่า energy การสื่อสารอยู่ฝั่งเขานัวเนียเยอะแยะมากมายดังนั้นคุณไม่ต้องทำอะไรนะสวยๆหล่อๆรอตรงนี้ มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น Energy หลักออกมาบอกว่าคุณคิดถึงกันมากมีเคมีสุดๆนะคะคิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ร่วมกันช่วงเวลาสวีทหวานนะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณทั้งคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกัน Energy มันมีความหึงหวงน้อยใจกันอยู่บ้างบางครั้งแต่ในเดือนเมษายนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าคุณจะได้ข่าวดีจากคู่ของคุณนะคะ Energy Four Wands และ Six of Wands ในอนาคตมีเกณฑ์ว่าเขาจะขอมั่นคุณหรืออาจจะแอบเซอร์ไพรส์ซื้อแหวนมั่นมาคุกเข่าขอแต่งงานก็ได้มีเกณฑ์การได้เจอกันบ่อยขึ้นในเดือนเมษายนไม่ว่าคุณจะเป็นรักต่างแดนหรือคนในประเทศเดียวกันเนี่ยมีเกณฑ์ว่าเมษายนนี้ได้เจอกันนะคะแล้วก็ได้เจอกันบ่อยขึ้นด้วยคุณทั้งคู่เป็น soulmate เห็นอยู่แล้วแม้ว่าการจะต่างสำรับนะคะรับความสุขรับอนาคตที่คุณต้องการที่คุณปรารถนาที่คุณมุ่งหวังได้เลยคนมีคู่หลังจากที่คุณรอคอยมานานก็เรียกได้ว่าการรอคอยน่าที่จะสิ้นสุดลงนะเดี๋ยวผู้อ่าน Clarify Hangman ให้สำหรับคนมีคู่เลย Energy ของการรอคอยเนิ่นนานมากนะคะ แต่มองดูว่าคุณทั้งคู่รู้สึกว่าโอเคนะ มันก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกแย่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตคนมีคู่ผู้อ่านมองดูว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีภาระผูกพันทางด้านครอบครัวทำให้เรื่องการแต่งงานล่าช้า คุณทั้งคู่เริ่มเข้าใจสถานการณ์ดีแล้ว ดังนั้นนะคะมองดูว่ารอได้ มีเกณฑ์ว่ารอได้นะ คุณอาจจะต้องเคลียร์ในเรื่องงานด้วย เรื่องเรียนด้วย ทีนี้คุณดีลกับชาวต่างชาตินะคะ ต่างศาสนาสำหรับบางท่าน บางท่านมีเกณฑ์ที่ช้าอาจจะต้องเรียนรู้ทางด้านภาษาของเขา เรียนรู้ศาสนาของเขา บางท่านถ้าดีลกับในโซนที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นโซนมุสลิมหรืออิสลาม คุณอาจจะต้องคิดหนักในเรื่องของการเปลี่ยนศาสนาด้วย ไม่เขาก็คุณนี่แหละนะคะ สลับกัน ตรงนี้แหละเลยอาจจะทำให้มีเกณฑ์การล่าช้านะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การจัดเตรียมเรื่องเอกสารต่างๆด้วย แต่มองดูเหมือนเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายอนาคตที่ทำให้คุณจะต้องใช้เวลาจัดเตรียมแล้วก็คิดหนักหน่อยนะคะ แต่ความรักเอาชนะทุกสิ่งค่ะ ไม่เป็นไรทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เอาล่ะเดี๋ยวเรามาถามนะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ เปิดดวงชะตาให้กับ คุณนะคะ ในเดือนเมษายนสำหรับราศีมังกร เอาล่ะ คุณได้หมายเลข7นะคะ ปางแห่งความสำเร็จเห็นไหม ผิดคาดซะที่ไหนนะ คุณได้รับความสำเร็จ คุณได้รับชัยชนะในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ในทุกๆประเด็นเลย ผู้อ่านบอกแบบนั้นนะ Unsolved Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง ในหนนี้นะ Unsolved Angel Opportunity คุณจะได้รับโอกาสนะคะ ครั้งใหม่เยอะแยะมากมายในเรื่องราวของความรัก Within the next few weeks ในอีกไม่กี่อาทิตย์คุณจะได้รับข่าวดีด้วย ได้รับรักครั้งใหม่ มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เข้ามา มีโอกาสในความรัก มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ มีโอกาสทางการงานการเงิน ทำให้ช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่คุณมีความสุขมากเลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะสำหรับ Romance Angel สำหรับคุณค่ะ Romance Angel Religious Factor ค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการเรียนรู้อย่างที่ผู้อ่านบอก Energy ของ Religious เนี่ยเป็น Energy ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายความว่าอะไร อะไรที่ไม่ใช่ถูกตัดออกนะคะ แล้วจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กับความรักครั้งใหม่ที่ดี ถึงเวลาที่จะต้องนะคะก้าวข้ามผ่านอดีตนะคะทำปัจจุบันวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ก้าวต่อไปนะ ถ้าท่านใดนะคะดีลกับชาวต่างชาติต่างศาสนา ก็คงจะต้องเป็นช่วงเวลาที่เรียนรู้ดูใจสื่อสารกันให้เข้าใจให้ดี เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องอ่อนไหวแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ องค์พระพิฆเนศยืนยันอีกครั้งนะคะว่า คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ ชีวิตอุดมสมบูรณ์แหมขออภัยค่ะ มั่งคั่งพร้อมพรั่งทั้งความรัก การงาน การเงิน การเรียนรวมถึงสุขภาพ ขอให้มีความสุขมากๆนะ ราศีมังกร พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ